สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu คันนี้จะเป็นตัว super platinum นะครับปี 2010-2011 นะครับเพื่อนๆก่อนเป็น All New เนาะ เดี๋ยวนี้มันเป็น กระจกมือหมุนนะครับเป็น SX เนาะเครื่อง 2005 นี่หน้าแพลตินัมแท้นะครับ รถได้เดิมบางนะครับเพื่อนๆมีสีจะมี บุบบิดบ้างจากการใช้งานนะครับ คันนี้ ผมยางผมแม็กเนี่ยผมใส่เป็นแม็กขอบ 18 ให้แล้วนะครับมีโหลดลง2นิ้วหน่อยนึงนะครับ กำลังสวยนะครับรถคันนี้ กำลังงามๆนะครับสำหรับแม็กนะ อันนี้ เดี๋ยวไฟหน้ามันเหลืองหน่อยเดี๋ยวผมจะไปขัดให้เนาะ เห็นแล้วเอาออกมาแดดเอ้าไฟหน้ามันเหลืองหน่อยนึงเนี่ยให้มันจะมีประมาณนี้ท้ายๆนะ นิดหน่อยนะครับนี่อย่างนี้นิดนึง นะครับแล้วก็บุบเนี่ยตรงนี้หน่อยนึงนะครับประมาณนี้นะครับคันนี้จะขายแบบนี้เลยไม่เก็บงานสีนะครับเพราะว่า เสียเวลา มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็จะขายแบบนี้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายให้อันนึงไฟท้ายฝั่งนู้นสวยฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเปลี่ยนให้อันนึงนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ ห้องเครื่องอะไรทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้หน้าเดิมถ้าเดิมเดิมหมดทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวเอาแม็กไลเนอร์ลงทำความสะอาดใหม่ให้สวยเลยนะครับแต่วันนี้อยากรีวิวนะฮะอยากรีวิวเผื่อใครแบบ กำลังหากำลังติดตามคันขาวอยู่คันขาวไม่ทันนะครับเนาะแต่คันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ อ่ะ คันนี้ super platinum ผมจะขายในราคา 129,000 บาทอ่ะ 129,000 บาทนะเนี่ยได้สวยๆเลย super platinum นะครับ ได้ super platinum ไปใช้เลยนะครับปี 2011 นะครับราคานี้ งดต่อเลยครับ สวยครับรถใช้ได้เลยนะครับ กระจกมือหมุนนะครับประมาณนี้เบาะพวกเนี้ย ผมมองดูแล้วมันซักไม่ออกหรอกมันเป็นคราบอะไรสักอย่างนะที่มันเป็นเหมือนยางมะตอยอ่ะ นี่นะประมาณนี้เนาะภายในได้สวยนะแดดมันส่องมาก็เดี๋ยวผมทำภายในให้หมด นะครับเดี๋ยวหุ้มเบาะหนังให้พวกนี้นะครับ เลขไมล์นะวันที่ผมรีวิว 187,407 กิโล นะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ซึ่งรถไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับการันตี100,000,000% นะครับรถคันนี้ ไม่พลิกไม่คว่ำแน่นอนเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ก็สวยๆนะครับพวกแม็กยางอะไรใช้ได้นะครับนี่ สวยๆเลยเข้านะครับทรงมันเข้า เนี่ยมันเหลืองหน่อยนึงเดี๋ยวผมให้เด็กขัดใหม่ ใครหาใช้อยู่นี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ นี่ห้องเครื่องเนี่ยนะฝากโครงน็อตยังไม่ได้แกะเลยครับ ซอกได้เดิมหมดนะครับนี่คมนะครับ ผมหมดเลยนะครับเพจเดิม นะครับ นี่นะครับเพจเดิมนะครับเนี่ยนี่ไม่มียิงมาใหม่นะครับ แต่ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ ไม่ไอนะครับไม่ไอเนาะนี่นะครับไม่ไอ นะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์พวกนี้ยังอยู่เลยครับ เดี๋ยวเด็กทำความสะอาดใหม่ ภายในนี่นะครับพวกนี้สติ๊กเกอร์พวกมอก พวกอะไรทุกอย่างนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับรถคันนี้ถือว่าโอเค นะครับส่วนฝาข้อไม่มีเขาใส่ข้อข้ามเป็นมีเนียมที่มันชอบแตกนะเขาใส่มาเรียบร้อยแล้ว โอเค เครื่องดีไอเย็นนะครับ ประมาณนี้เลย 129,000 บาทนะครับราคานี้งดต่อนะครับ ผมว่าผมขายถูกเลยนะ super platinum ผมว่ามันโอเคแล้วแหละรถมันสภาพมันก็ได้นะ พวกแม็กพวกอะไรผมก็ใส่ให้ใหม่แล้ว เลขมันมาแม็กมันแตกนะครับ ก็เลยใส่แม็กให้ใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ สวยนะครับรถคันนี้สวย ดับเครื่องก่อน สวยนะครับสวยใช้ได้เลย สวยเลยครับนี่เลย สวยๆเลยนะครับ ได้แพลตินัมนะครับ129,000 บาทนะครับจะขายราคานี้แหละถ้าจะตั้งราคา 14.9 ก็เดี๋ยวจะขายยากอีกแหละ ถ้าขายราคานี้นะครับแบ่งปันกันไปใช้นะ ใครชอบใจ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่นะครับรถสวยๆใสๆเลยนะครับ บางๆเลยเนี่ยฝั่งเนี้ยแดดมันส่องมาแล้ว มันเป็นภาพที่รถตัวจริงที่มันประมาณนี้เลยครับตัวจริงสวยๆอย่างเงี้ยถ้าฝั่งนู้นมันจะเป็น มืดๆหน่อยนะครับแม็กขอบ18นะครับยาง255 50 18นะครับกำลังสวยเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะ โอเคใครชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับ129,000 บาทครับอ๋อคันนี้ลืมบอกนะครับเล่มเอกสารน่าจะรออยู่ประมาณไม่เกิน3 สัปดาห์นะครับ มีเล่มแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ใครชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ